สวัสดีวันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาในตอนนี้ สิบโมงกับยี่สิบนาทีค่ะ ก่อนอื่นดิฉันก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้ในสวนไม่ออยู่ในตรงทางลงไปที่สวนผักค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ดอกเขาเริ่ม ดอกเขาเริ่มเบาบางลงแล้วค่ะ ดอกเริ่มโรยไปบ้างเยอะแล้วค่ะ ทุกคนนี่นะ ก็เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ กิ่งเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วจากที่ตอนนั้นคือกิ่งหนักจนแทบจะกิ่งเนี้ยค่ะ แทบจะถึงดินเลยนะ เกือบจะจดดินพื้นดินเลย แต่ตอนนี้ก็พอกลีบร่วงโรยไป กิ่งก็เริ่มขึ้นมาได้แล้วค่ะ ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ คือตอนนี้แม่ลินก็กำลังจะไปเก็บผักค่ะ จะไปเก็บสลัด ไปทำกับข้าวทำสลัดให้สามีกับลูกสาวค่ะวันนี้ ก็เลยเอาบรรยากาศด้านบนของสวนผักมาให้ชมก่อนนะคะสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะฝนมันทำท่าว่าจะตกค่ะนะคะ เริ่มปรอยๆแล้วลงเม็ดบางๆนะคะ แต่ว่าก็ก็มีแดดบ้าง แดดเบาๆ แล้วก็ฝนนิดๆ หมอกหน่อยๆ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนจะตกค่ะ ฝนจะตกแรงเลยนะพรุ่งนี้ อันนี้ก็ดอกกุหลาบนะคะ ข้างล่างมันก็จะสวยมากเลยนะ นี่ค่ะทุกคนหืมไปไปเก็บผักก่อนดีกว่า ก่อนที่ฝนจะมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแก่นตะวัน เริ่มเริ่มโตแล้วค่ะ โตเยอะแล้วแหละ แล้วก็ อุ้ย อ๋อ นึกว่าต้นมันฝรั่งหาย นี่ค่ะสลัดในสวน เมื่อวานก็เด็ด เมื่อวานก็ถอนต้นสลัดตรงนี้ที่เป็นสีม่วงค่ะออกไปแล้ว เริ่มจะเบาบางลงแล้วเนาะ ไม่แน่นเหมือนตอนแรกๆแล้ว แต่ว่ากระหล่ำนี่ก็ยังแน่นอยู่ค่ะ นี่ขนาดว่าแม่ลินเด็ดใบข้างล่างออกบ้างแล้วนะคะ ยังก็ยังแน่นอยู่นะ ซุกินี่นี่ นี่ค่ะซุกินี่ดิฉันก็กำลังติดลูกต้นนี้สี่ลูกเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินทั้งสี่ลูกหรือเปล่า ลูกนี้เหมือนจะตรงปลายนี้จะเหี่ยวเหี่ยวลงค่ะทุกคน ต้นนี้มีสี่ลูกค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็ ห้าลูกหกลูก อ่า ลูกนี้ก็เหมือนจะ มันจะเหี่ยวแล้วค่ะ ตรงปลายเขา เอาออกค่ะ เพราะว่า สารอาหารจะได้ไปเลี้ยงลูกอื่นได้เต็มที่ค่ะ เอาเหลือไว้ต้นละสี่ลูกก็พอ นี่ ดอกหัก นี่นะคะ ด้านในดอกมีมดเต็มเลยค่ะนี่ ดอกอันนี้มะลินก็แบบสวยมากเลยค่ะ ดอกบานแล้ว นี่ค่ะ ดอกบานสวยนะ อันนี้ก็ซุกินี่ก็ มดเต็มเลยค่ะข้างใน นี่ มดเนาะ วันนี้จะมาเอาผักสลัดค่ะ ลูกสาวรดน้ำผักให้เมื่อวานตอนกลางคืน ตอนค่ำๆค่ะ ตอนประมาณ หนึ่งทุ่ม แล้วพอดีมันอากาศมันไม่ร้อนวันนี้มันคง ไม่ต้องรดน้ำแล้วค่ะนี่ นี่นะคะผัก ต้นใหญ่แล้วนะ ก็มันจะได้เบาๆลงค่ะ มันจะได้บางลงแล้วเราก็เด็ด บางคนเขาก็ตัดนะคะ แต่ว่ามะลินจะใช้วิธี ตอนแรกๆที่มันถี่เยอะๆเนาะ เราที่มันถี่มากเราก็แบบ ถอนออกพอให้มันได้มี ได้หายใจหายคอสะดวกบ้างค่ะ อันไหนที่มันอยู่ใกล้กันเกิน แล้วก็ พอไอ้นี่ พอมันโตขึ้นมานิดนึงก็ใช้วิธี เด็ดเอาค่ะ นี่ อันนี้ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยววันนี้จะทำ ส้มตำเอ่อ หัวโคราบี้ค่ะ ส้มตำหัวผักกาด แล้วก็กุ้ง กุ้งสด แล้วก็สลัดนี่ค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว นี่ ถ่ายใกล้เกินใช่ไหม นี่มันเริ่มแก่แล้วค่ะนี่ ใบเริ่มแก่แล้วนะ ช่วงนี้ก็ กินผักวนไปค่ะ กินผักในสวนวนไป ต้นใหญ่นี้ก็กินไม่ทัน แล้วต้นเล็กตรงนู้นก็เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน เริ่มโตแล้ว นี่ ได้กองเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ย <laughs> เอากองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ อันนี้ก็ผักชีนะคะ เมื่อวานก็เด็ดไปนะผักชี ไปดูดอกมันฝรั่งหน่อย ดอกมันฝรั่ง นี่เริ่มมาแล้วค่ะนี่ อุ้ย อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นมะยม อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแบบบลูเบอร์รี่ ของสวนนี้ค่ะ มันฝรั่งนะ สวยแล้ว ต้นพริกก็ทำท่าว่าจะติดลูกแล้ว แต่ว่าต้นเล็กจังเลย ต้นนี้ตายค่ะ อ๋อ ต้นบวบดิฉันมันเริ่มเลื้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อืม เดี๋ยวต้องจับเลื้อยขึ้นข้างบนค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆค่อยมาทำ นี่ค่ะผักสลัดตรงนี้ก็ถี่มากเลย เมื่อวานนี้ถอนตรงนี้ไปบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังถี่อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยววันหลังค่อยมาถอนตรงนี้ออกอีก ผักทุกอย่างโอเคอยู่ค่ะ อ่า ต้นถั่วก็กำลังงามนะ นี่ เดี๋ยวไปดู ไปดูไอ้ไอ้ผักไอ้นั่นก่อนดีกว่าค่ะ ผัก อ่า อะไรนะ กระหล่ำดาวค่ะ ไปถึงไหนแล้ว อันนี้ก็เริ่มห่อแล้วค่ะ เริ่มห่อ แต่ว่าก็ห่อแบบแมลงเจาะ นี่ เพี้ยเต็มเลยข้างในหนอน อู้เดี๋ยวต้องทำน้ำยา อ่า มันทำน้ำยามาฉีดแล้วค่ะ นี่กระหล่ำดาว นี่ นี่ค่ะ เล็กๆ เยอะอยู่นะ หลายหัวอยู่ค่ะ <coughs> แล้วก็มีหนอนด้วย โอ้ยตายแล้ว มีหนอนด้วยค่ะทุกคน นี่ เอาอะไรมาฉีดดี <coughs> เอาแมงมุมก็มีค่ะ <laughs> มีสารพัด สารพัดเลย มีทั้งหนอน มีทั้งแมงมุม มีทั้ง อ่า ตัวไอ้นี่ก็มี นี่ค่ะ <laughs> ปลูกให้สัตว์กินใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะสวนผักน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มาถ่ายทุกวันแหละเพราะว่า ชีวิตประจำวันก็อยู่แค่ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ไม่ไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่ที่บ้านอยู่กับสวนนี่แหละ มันฝรั่งมะเขือเทศ ก็งามงาม ต้นกำลังโต ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณ สำหรับการกดไลค์ค่ะ เหมือนแดดกำลังจะมาอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน ไปทำกับข้าวก่อนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำกับข้าว ทำอาหารเที่ยงแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ผักสลัดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ